เป็น ภาวนาให้ขนลุกซูชันภาวนาให้จิตเป็นสมาธิ นึกถึงหลวงพ่อกวยก็ได้นึกถึงยันก็ได้นึกถึงได้ อย่างใดอย่างหนึ่งนึกถึงให้ได้ เริ่มภาวนาได้สิบนาที นมัสการพระครูอาจารย์เชิญท่านพระโสพระครูทั้งหลายท่านได้เป็นผู้เชิญท่านพระโสโลกาจะขอสั่งการ จะขอปลุกเสกปลุกทั่วประกอบปลุกเครื่องทำที่ปลุกนามอัคราอักษรทั่วทีปลุกร่างกายใจปลุกจินตนาการ
พิธีเป่ายันมนต์พระกาฬนะครับที่
ปลุกพระปลุกปลุกทั้งสารอดูปลุกผ้าปลุกทั้งเรื่องอเดือปลุกหน้าปลุกหน้าพระ
วัดสุทธาวาสวิปัสสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ยกมือพระทางยกมือยกมืออดีตจากพ่อเพื่อนพระทางพระเดชโสมา พุทธายะยะนะมะตังกโตยะตะโกโตตังนะมัสนัง ผู้มุทังเวทวีตุตังตุตังพุทธังตังตุตัง สัมโมโหโสตังสุเตโสอัตมาปตุตุติอาสาติติตุวิสุเยสุโตตะโตนะมาตวา พระพุทธังแผงฤทธิ์พระพุทธเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยคุณพระพุทธังพระธรรมังแผงฤทธิ์พระธรรมเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยคุณพระธรรมังพระสังฆังแผงฤทธิ์พระสังฆเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยคุณพระสังฆัง โอมโทษโอมสารพัดเราจะปลูกเราจะปลูกทั้งพระภูมิเจ้าที่ปลูกทั้งกรุงธานีเราจะปลูกทั้งพระนางธรณีเราจะปลูกทั้งบรรดาคนฤาษีทั้งสี่พระองค์เราจะปลูกทั้งอาคมมนต์ตาคาถาทั้งหนึ่งร้อยพระคัมภีร์เราจะปลูกทั้งพระฤาษีกาลโตเตตุโมเราจะปลูกผีตำรวจและพลังงาน เราจะปลูกทั้งเทวดาแดอินพรหมเราจะปลูกทั้งพระยมและประชาเราจะปลูกทั้งพระจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์เราจะปลูกทั้งพระอินโทรตาปนารายณ์เราจะปลูกทั้งพระพุทธสุเมธเราจะปลูกทั้งพระพุทธสีนายเราจะปลูกทั้งนางบัวมาบารมีเราจะปลูกทั้งพระมาตุเวในเวตาหารเราจะปลูกทั้งหนุมานเราจะปลูกได้ทั่วทุกประการเราจะปลูกทั้งเทวดาเราจะพระประธานเราจะปลูกทั้งพระเกศรเราจะประกอบเราจะปลูกทั้งพระศรีมาลอยอดพระพุทธองค์เราได้เลยเป็นเราเป็นเครื่องบริสุทธิ์ในคนบริสุทธิ์มอนเราจะปลูกทั้งผ้าประโยชน์และมงคลให้คงทนแคล้วคลาดเราจะปลูกทั้งเครื่องเหล็กไหลและทองแดงเลยกราบพระพรหมโอมสิทธิฤทธิเราจะปลูกทั้งหินผาพระเกี้ยวงาเราจะปลูกแหลมปลูกหอกปลูกดาบปลูกทั้งธนูกำตาสมิงพระ เราจะปลูกไม้ทำการเราจะปลูกได้สารพัดที่เรียกว่าขันไทยสีเราจะปลูกทั้งโลกประคำและพระกวังบดีเราจะปลูกฝูงผีตัวป่าช้าสารพัดเราจะปลูกได้ทุกประการโอมปลูกมารองรับโอมกา สวาอะสวาโอโอมขอพระบารมีของพระพุทธเจ้าสัจจังที่เป็นมหารัตนบัลลังก์ของพระพุทธเจ้าจงมาดลบันดาลคุ้มครองป้องกันโจรผู้ร้ายสัตว์บกและสัตว์น้ำคุณผีและคุณคนคุณกระทำย่ำยีต่างๆทั้งคุ้มอาวุธสั้นยาวขออยู่ยงคงกระพันชาตรีเป็นมหาอดเมตตามหานิยมกันโรคภัยไข้เจ็บโดยอาศัยอำนาจพระบารมีของพระพุทธเจ้าขออาราธนาโดยเร็วโสตายะนะโมพุทธายะมะอะโอจงมาบังเกิดเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าและคนทั้งหลาย ลามิทังโนนันโทเจติยถาโนติติจงมาบังเกิดในจักขุทวารในมโนทวารกายทวารแก่ข้าพเจ้าและคนทั้งหลายด้วยเถิดอุกาสสัมปติชามิอุกาสสัมปติชามิอุกาสสัมปติชามิ นามนังสมาโต ยุตตะโขยุตตะทะแห่งนามะทั้งหลายด้วยเดชเดชะพระอาจารย์ยเจ้าพึงหมายให้ชื่อว่าญาติมนต์ประการ ขอให้เป็นเมตตามหาโชคมหาราชมหานิยมคงประพันชาตรีมหาอุตอนุปติฐานังพุทธโยพระโตอุทาหรณ์อันใดเป็นไปก็มีได้สำเร็จด้วยเดชเดชะพระอาจารย์ยเจ้ามีหลวงพ่อกวยเป็นต้นประสิทธิให้ด้วยประการฉะนี้ สิทธิติจังสิทธิธัมมังสิทธิจาริยตถาคโต อิทธิเตโชริโยจังอิทธิลาโภยังพลังสัพพะธรรมังปฏิทิเต สัพพะสิทธิภวันตุเต พุทธังปฏิทิธัมมังปฏิทิสังฆังปฏิทิปฏิทิเตนะโมพุทธายะสิทธา